แมนยูเล่นที่ไหนในบ้านอีกแล้วโอ
เล่นในบ้าน อี
้
ทำไมต้องคือถ้าถ้าเป็นทีมเยือนชนะเลยใช่ไหม
แมนยูเล่นในบ้าน ครับถ้าเป็นทีมเยือนแมนยูน่าจะได้เปรียบ
ให้ทีมงานส่งมาให้
เดี๋ยวลองเดี๋ยวหนูจะลองให้ดูก่อนแล้วกันนะ
ขอลองอ่ะ
อ่า
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
กูรูอยู่เป็น
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพวกเรานะคะในรายการ
กูรูอยู่
เป็นวันนี้นะคะอยู่กับพี่ชี่ค่ะ
โอปอค่ะ
แล้วก็แขกรับเชิญของเราหน้าตาหล่อเหลา กล้ามเนื้อกำยำล้ำเลิศก็
ครับผม
ก็คืออยู่กันเทปที่สองแล้ว
ใช่
ครับ
จากเทปเทปแรกเนี่ยที่เขาบอกไปว่าเอ้ยมีเกมมาแก้มือหรือเปล่าแต่วันนี้ท้ายท้ายรายการมีเกมเด็ดๆแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราเข้าช่วงเบรกแรกนะคุยเฟื่องเรื่องบอลนะคะ
เอ อ มีมามีมา
ก็
ครับผม
จะคุยกับพี่บอลนิดนึง
อ่า
คือ เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่านะว่าพี่บอลเป็นนักฟุตบอลใช่ไหมแต่นักฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องเริ่มเล่นตั้งแต่เด็กๆเล่า
ใช่ ใช่
อืม
สักนิดนึง step การเป็นนักฟุตบอลของคุณแบบสั้นๆ
สั้นเลยใช่ไหม
อืม
ก็เริ่มเล่นบอลตอนสิบแปดโอเค
ค่ะ จบเอ๊
สั้นไป
สั้นไปอ่ะสิบแปดแล้ว
เออ
อ่ะอ่ะ
ไงต่อ
สิบแปดแล้วไงต่อ
คือจริงๆอ่ะเล่นตั้งแต่เด็กมาอยู่แล้วครับเล่นให้กับทีมโรงเรียนทีมจังหวัดมาเรื่อยๆแต่ว่าจะเข้าวงการจริงๆตอนอายุสิบแปดย่างสิบเก้ารองเท้าไปคัดตัวที่สโมสรนี่แหละ
อ่า อืม
อ่
อืม
แล้วก็แล้วก็สุดท้ายก็มาได้เซ็นสัญญาที่สโมสรตำรวจที่แรกนะครับจากนั้นก็
า อ่า
เล่นให้กับสโมสร มาอยู่ สองสาม ปีแล้วก็ติดทีมชาติพอมาติดทีมชาติชุดแรกก็ชุดเอเชียนเกมอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
อ่า
และพี่บอลคิดว่าในปัจจุบันนี้การพัฒนาระบบเยาวชนเยาวชนทีมชาติเนี่ยคิดมองเห็นว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
อันนี้ในสคริปต์หรือคิดเองเนี่ย
ในสคริปต์
อ๋อว่าแล้วทำไมแบบเออผม
ทางการขนาดนี้
ทีมชาติระดับ
ว่าผมว่าดีขึ้นดีขึ้นเยอะๆดีขึ้นเยอะมากเลยอย่างที่บอกอะเมื่อก่อนสโมสรแต่ละจะเตรียมตัวแต่ละปีก็ต้องเปิดคัดตัวมาแต่ตอนนี้มีสามารถดึงนักเยาวชนขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
ทีมใหญ่ อืม ดึงมาได้เลยเหมือนกับถ้าโค้ชเห็นก็ดึงมาเลยเอาคนนี้คิดว่าได้มาคัดหน่อยซิอ๋อ
ครับ ครับ อย่างภาพเข้ามาติดทีมชาติไทยเห็นไหมมันก็แบบ
มันก็เลยทำให้ทีมชาติมีตัวเลือกมากขึ้นนี้
ใช่ตัวเลือกมากขึ้นแล้วก็ ใช้งานได้เลย
เอาเป็นว่าก็ต้องฝากความหวังให้กับแบบ ฝากสมาคมด้วยอะไรด้วยให้แบบ
ก็หวังแหละก็หวังก็เออครับก็
อ่าช่วยกัน
พัฒนา
ทุกฝ่ายผมว่า
พัฒนาเยาวชน
เยาวชนของเราไปเรื่อยๆจะได้ก้าวขึ้นมา
ทุกฝ่ายทุกฝ่ายผมเองก็ ผมเองถ้าเป็นถ้าเลิกเล่นไปก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งแหละในการที่จะพัฒนาน้องๆเด็กๆซึ่งมันไม่ใช่แค่
อ่า
สอนแต่เรื่องดีนะ
ฟุตบอล ใช่ครับครับ
<laughs>
ฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ในสนามอย่างเดียว
อ่า
ทัศนคติการใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่าโอเคถือว่าจบดีนะจบสวยจบสวยเออ
เราข้ามไปเบรกหน้าเลยไหม
เนี่ย
อ่าอ่าเบรกเบรกต่อไปค่ะเบรกต่อไปเบรกต่อไปนะคะก็ต้องเอาใจพี่พิชชี่นะคะเพราะว่าจะเป็นการเตะของแมนยู
อ่า ใช่
เออ
ปะทะกับลีดยูไนเต็ดนะคะ
โอ้โห
ต้องบอกว่าเป็นแบบแมตช์ที่หลายหลายคนรอคอยเพราะว่าลีดส์เนี่ยตกชั้นประมาณสิบหกปี
ใน
อืมแล้วกลับมา
นี่กลับมา
กลับมา
พังงาดอีกครั้ง
สงครามดอกกุหลาบครั้งแรกในรอบสิบหกปี
ใช่
ครับ
ที่หลายหลายคนรอคอย
กำลังดีเวลากำลังดี
พี่บอลคิดเห็นเป็นยังไงบ้าง
แมนยูเล่นที่ไหนใน
เล่นในบ้าน
เล่นในบ้าน
บ้านอีกแล้วโอ
อีก้
แมนยูเล่นในบ้าน
ทำไมต้องคือถ้าถ้าเป็นทีมเยือนชนะเลยใช่ไหม
ครับถ้าเป็นทีมเยือนแมนยูน่าจะได้เปรียบคือลีดเนี่ยโอเคแหละคือจริงๆแล้วผมผมแอบผมแอบเป็นแฟนลีดตั้งแต่ยุคก่อนๆนะยุคเก้าสิบยุค
เออเขาเล่นดีนะ อืม
ที่มีมาร์ควิดิวก้ามีแฮร์รี่คิวมี
อืม
แดนนี่มิลส์มีใครอะโจนาธานวูดเกตอะไรพวกเนี้ย
บอกอายุเลยแต่ละชื่อที่เธอบอกมาเนี่ย
<laughs> แต่พอหายไปก็เราก็ไม่ได้ตามเชียร์สุดท้ายมาโผล่อีกทีก็ก็รู้สึกว่าเราเห็นชื่อผู้เล่นแล้วเราไม่รู้จักไม่คุ้นสักคนเลย
ไม่รู้ใคร
แต่พอมาเจอกับลิเวอร์พูลนัดแรกโอ้โหเซอร์ไพรส์มากคือแบบ เล่นดีมากกล้าเล่นต่อบอลทุกอย่างโค้ชชื่ออะไรนะโค้ชชื่ออะไรนะจำไม่ได้
บุกแบบ เบลซ่าเบลซ่า
เออเบียลซ่าคือเขามีวิธีการของเขาเขามี character ของเขาซึ่งลีดก็ทำได้ดีในหลายๆเกมที่ผ่านมารูปเกมดีเล่นดีซึ่งเกมนี้ การมาเล่นกับแมนยูในบ้านเหรอ แมนยูมันก็เล่นในบ้านใช่ไหมคืออย่างที่ผมบอกไปเทปก่อนนะคะถ้าเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันเนี่ยมันก็ยังจะมีแบบ motivation มีแรงจูงใจมีอะไรอยู่แต่พอมาเจอกับลีดผมเชื่อว่า
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ ไอ้แต่นี่สงครามดอกกุหลาบเลยนะ
มันไม่เกี่ยวผมว่าเสมอ
เสมอ
เสมอ
อ่ะ
หนึ่งหนึ่ง
อีกละ
อ่าหนึ่งหนึ่ง
เท่าสกอร์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
แล้วแล้วแล้วถ้ามีโอกาสจะเฉือนฝั่งไหนเฉือน
ผมว่าลีดเฉือนหนึ่งศูนย์เลย เอาดิ
เจ็บวะ
เออ
อ่ะก็สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะคะก็
ลอง
ลองพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะคะวันอาทิตย์ยี่สิบธันวาห้าทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่ ใช่เลยส่วนเบรกหน้านะคะเรื่องราวของลีดนะรู้ยัง
ยังไม่จบ
เพราะว่าเมื่อกี้เราเล่าแบบเบื้องต้นใช่ปะว่า
เออ คร่าว
อืมอืม
สงครามดอกกุหลาบมันคืออะไรยังไงเราเล่าแบบนี้มันอาจจะไม่เห็นภาพ
ๆเอ๊ะยังไง ไม่เห็นจริง
ครับครับครับ
เรามีภาพมีเรื่องเล่าเป็นแบบแนวสารคดีไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ครับ
สงครามกุหลาบ War of the Roses จากการเมืองสู่ผืนหญ้า สงครามกุหลาบมีจุดเริ่มต้นมาจากการแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างราชสกุลแลงคาสเตอร์ ซึ่งมีสัญลักษณ์ประจำตระกูลเป็นกุหลาบแดง กับราชสกุลยอร์กซึ่งมีกุหลาบขาวเป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูล ระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า การรบจบลงเมื่อเฮนรี่ที่ เจ็ด เอาชนะสงคราม แต่งงานกับเอลิซาเบธแห่งยอร์ก และรวมกุหลาบแดงขาวเข้าด้วยกัน กลายเป็นกุหลาบทิวเดอร์ แมนยูไนเต็ดเป็นทีมสีแดงและตั้งอยู่ในแคว้นแลงคาเชียร์ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นฝ่ายราชสกุลแลงคาสเตอร์ ขณะที่ลีดส์สวมชุดขาวและมีตราสโมสรเป็นดอกกุหลาบสีขาว จึงเป็นฝ่ายราชสกุลยอร์ก ทั้งสองทีมกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตในเกมลูกหนังเมืองผู้ดีมายาวนานหลายทศวรรษ โดยเฉพาะในยุคของเซอร์แมตต์บัสบี้ที่เป็นกุนซือผีแดง ดวลกับดอนเดวิสกุนซือลีดในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ไม่เพียงเท่านั้น สิ่งที่ทำให้แฟนลีดส์เจ็บใจมากที่สุดก็คือ การที่แมนยูฉกตัวแข้งดังของลีดส์ไปร่วมทีม ทั้งโจจอร์แดน กอร์ดอนแม็คควีน เอริกแคนโตนา ริโอเฟอร์ดินานด์ และอลันสมิธ จนทั้งหมดกลายเป็นตำนานของทีมปีศาจแดง ทั้งสองทีมเจอกันหนสุดท้ายในเกมลีกคัพ ซึ่งแมนยูบุกไปชนะลีดส์ถึงถิ่นเอลแลนโรด สามประตูต่อศูนย์ เมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบเอ็ด
เอาละค่ะ เรามาถึงช่วงที่พี่บอลแบบอยากจะเล่นมากที่สุดก็คือแบบช่วงของกูรูชวน
เออ
ชวนเล่น
เล่น ต้องบอกว่าหลังจากที่เกมที่แล้วที่พี่บอลแพ้เรา
ใช่ใช
ครับผม
่
เขาก็อยากจะเอาคืนไง
แต่เธอจะเอาคืนฉันได้หรือเปล่า
ต้องบอกเลยว่าเกมนี้คือเกมที่ยากมากนะคะ
เออ
กติกาของเราก็คือ
เอาไอ้นี่นะ
นี่ เคยเคยเล่นไหมตามตาม
ลงไป
เคยเคยงานวัด
งานวัด
แต่
งานวัด
เออ
ตามงานวัดเขาจะต้องเก็บสวยกว่านี้นะ
ตักปลาตักปลา
เออ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อันนี้แบบ
อันนี้อันนี้ตามอันนี้ก็ตามความง่ายความยากอ่ะ
อ่าก็คือเราจะต้องตักไข่ขึ้นมาใส่ในนี้
ครับ
หนึ่งนาทีใครได้มากที่สุดคนนั้นชนะใครแพ้ก็โดนทำโทษ
โอเค
ทำโทษวันนี้เป็นยิงให้ทีมงานส่งมาให้
เดี๋ยวลองเดี๋ยวหนูจะลองให้ดูก่อนแล้วกันนะ
ขอลองอ่ะ
อ่า
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
มันแรงว่ะมันแรงไป
แล้วจะ
พี่เข้าใจยังหนูเคยโดนแล้วเนี่ยอันเนี้ยหนูเคยโดนแล้ว
เรา เราจะยิงใส่เราจะยิงใส่ซิกแพคของเธอ
โอ้โหไม่มีแล้วตอนเนี้ย
มีหรือเปล่าซิกแพคเดี๋ยวจะให้พี่บอลตักก่อนแล้วเดี๋ยวพอพี่บอลตักเสร็จเราก็จะเป็นพีชี่กับแมงปอช่วยกัน
โอเค
ได้
สองสามพี่บอลพี่บอล
สองสาม เฮ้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 ยเฮ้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 
นี่ตักใช่ไหมตักใช่ไหม
เอ้ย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 
ยเฮ้ย
ตักตัก
เอ้ย
เฮ้ย
อยู่
เฮ้ยได้เยอะว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยหมดแล้วเนี่ยตักทีละลูกใช่ไหม
ได้อยู่
เออ
ใช่
เฮ้ยเขาได้เยอะแล้วถ้าเขาหมดทำไงอ่ะเออ
เอาเอาเอา
เอาดิ
แมงปอแมงปอสู้เปล่า
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยกระดาษแข็งกระดาษหนาไปปะวะ
ไม่ขาดวะ
เออ
ช่วงนี้ขาดอ่ะ
เจอทิชชู่ที่ไหนอ่ะทีละลูกทีละลูกโอ้โหนี่เขาโชว์ตักทีสองลูกด้วย
โอ้ยทีละลูกทีละลูกอุ้ยอุ้ยมันจะขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวทิชชู่มันดีเกินปะวะ
เฮ้ยแมงปอแมงปอเราจะรอดปะวะ
ไอ้เหี้ยเอาเวลาด้วยเนี่ยพอกูตักหมดก็เอาเวลา
อ่ะเวลาหมดแล้ว เวลา
พอแล้ว
ห้าสิบสองวินาที
หยุดแล้ว โอ้โหนานว่ะ
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย เฮ้ยมั่วแล้วสองลูกสองลูกโอ้สองสองอีกแล้ว
อ่า
เออเออเออแมงปอมันโกงนี่หว่า ขาดแล้วขาดแล้ว ขาดแล้ว
ยังดิ
แมงปอขาดแล้วนะ
ไหนอ่ะยัง
ยัง
โอ้โห
เมื่อกี้อุทานเลยเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ วะ
โอ้โห
กี่วินาทีแล้วอ่ะ เอ๊ะตายแล้ว
ตายแล้ว เฮ้ยขาดแล้วโอ้
ฉลาดแล้ว
สามสิบสี
เอาบทลงโทษมา
่ บทลงโทษมาเลยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะสำหรับบทลงโทษของเรานะคะคือการยิงพุง แต่พอดีว่าเขามีซิกแพคนะคะก็เลยได้ยิงซิกแพคเขา
อ๋อ
เออ
บอกเลยว่าไม่เจ็บหรอกคันๆ
ให้ปอเริ่มให้ปอเริ่ม
เออ อุ๊ย ยิงดีๆนะ อุ้ย
พี่บอล
เชี่ยเสียว ไอ้ใครไม่กลัวเอาปืนเล็งอย่างงี้ อ้อโอ้ย
ใต้เข็มขัดบอกเลย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ยากมันยาก เอาวันนี้นะคะสำหรับกูรูอยู่เป็นก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็คิด่เห็นยังไงนะคะกับ
ใช
Big Match ของเราก็สามารถพิมพ์คุยกันได้นะคะแล้วก็ไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ใน
ใช่
อี พี หน้านะคะกับกูรูอยู่เป็นไปแล้วค่
อยู่เป็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ กูรูอยู่เป็น